แน่นอน ด้านล่างนี้คือบทความความยาวประมาณ แปดร้อย คำในภาษาไทยอธิบายเกี่ยวกับ เชฟโรเลต ลูโมร่า ปี สองล้านสองหมื่นสองพันยี่สิบหก เชฟโรเลต ลูโมร่า นิยามใหม่ของความหรูหราและเทคโนโลยีแห่งอนาคต เชฟโรเลต ลูโมร่า สองพันยี่สิบหก เป็นรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายเชฟโรเลตที่มาพร้อมการออกแบบล้ำสมัยผสมผสานระหว่างความหรูหราเทคโนโลยีล้ำหน้าและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ผู้ขับขี่ยุคใหม่ได้อย่างลงตัว เป็นรถซีดานขนาดกลางที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมยานยนต์สู่อนาคต โดยเน้นไปที่ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การขับขี่ที่สะดวกสบายและระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะออกแบบภายนอก โดดเด่นหรูหราและล้ำยุคปลักษณ์ภายนอกของ เชฟโรเลต ลูโมร่า สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบโดยทีมวิศวกรและนักออกแบบจากดีทรอยต์และยุโรปที่ผสมผสานสไตล์ความหรูหราแบบอเมริกันเข้ากับความเฉียบคมแบบยุโรป ตัวรถมีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวไฟหน้าแบบเลดแมทริกขนาดเล็กแต่ส่องสว่างได้ไกลและแม่นยำ ชุดกระจังหน้าถูกออกแบบให้มีความลื่นไหล พร้อมโลโก้เชฟโรเลตเรืองแสงที่สะดุดตาด้านท้ายรถมีดีไซน์ที่เรียบหรู พร้อมไฟท้ายเลดแบบแนวนอนเต็มความกว้างของตัวรถ ให้ความรู้สึกสปอร์ตแต่ไม่ทิ้งความสง่างาม ล้อแม็กอัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วดีไซน์ใหม่เสริมความหรูหราขนาดขางอโดยสารภายใน ความสะดวกสบายเหนือระดับยอในของลูโมร่า สองพันยี่สิบหก คือจุดขายสำคัญด้วยห้องโดยสารที่ตกแต่งอย่างประณีต ใช้วัสดุระดับพรีเมียมเช่นหนังแท้ไม้โอ๊กแท้และอลูมิเนียมคุณภาพสูงแผงควบคุมหน้า แดชบอร์ด ถูกออกแบบให้เรียบง่ายแต่ทันสมัย โดยเน้นหน้าจอสัมผัสแบบโค้ง Curve Touchscreen ขนาด สิบห้า นิ้วตรงกลางที่ควบคุมระบบทั้งหมดของรถได้ไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์เครื่องเสียงระบบนำทางหรือแม้แต่ระบบ เอ ไอ ผู้ช่วยในรอถอดนั่งเป็นเบาะหนังแท้นัปป้าปรับไฟฟ้าได้ สิบแปด ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและนวดหลัง เบาะหลังมีพื้นที่วางขาและศีรษะกว้างขวาง พร้อมพนักพิงปรับเอนได้และมีจอแสดงผลขนาดเล็กฝังอยู่ในที่พักแขน สมรรถนะเครื่องยนต์ ขับสนุกและประหยัดพลังงาน เชฟโรเลต ลูโมร่า สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเวอร์ชันเครื่องยนต์สันดาปแบบไฮบริด และเวอร์ชันไฟฟ้าเต็มรูปแบบ อี วี สำหรับเวอร์ชันไฮบริดใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ สามร้อยสิบ แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ภายใน หกจุดสอง วินาที และมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กิโลเมตร ลิตรเวอร์ชันไฟฟ้าเต็มรูปแบบใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด เก้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงให้ระยะทางสูงสุดถึง หกร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ระบบขับเคลื่อนแบบ dual motor ขับเคลื่อน สี่ ล้อให้แรงบิดสูงสุดทันทีตั้งแต่ศูนย์ เทคโนโลยีและความปลอดภัย รถอัจฉริยะสำหรับยุคใหม่เชฟโรเลต ลูโมร่า สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ เอ ไอ ผู้ช่วยส่วนตัวในรถที่สามารถสื่อสารด้วยเสียงภาษาไทย รองรับการสั่งงานด้วยเสียงทั้งการปรับอุณหภูมิ เปิด ปิดกระจกหรือแม้แต่แนะนำร้านอาหารใกล้เคียง ระบบนี้เรียนรู้พฤติกรรมผู้ใช้งานเพื่อปรับการตั้งค่ารถให้อัตโนมัติ เช่นระดับความสว่างของไฟหรือระดับเสียงของเพลงโปรดด้านความปลอดภัย รถมาพร้อมกับระบบ Chevy Safe Suite ห้าจุดศูนย์ ซึ่งรวมเทคโนโลยีขั้นสูงไว้มากมาย เชฟบอเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนนบอควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในช่องทางงับบอบอตรวจจับจุดบอดับบอบอช่วยจอดอัตโนมัติแบบ สามร้อยหกสิบ นอกจากนี้ยังมีโหมด Autopilot สำหรับการขับขี่อัตโนมัติในถนนหลวงหรือทางด่วน ซึ่งเป็นความร่วมมือกับบริษัทเทคโนโลยีระดับโลก ทำให้ลูโมราเป็นรถยนต์กึ่งอัตโนมัติที่ใกล้เคียงรถไร้คนขับในสรุป เชฟโรเลต ลูโมร่า สองพันยี่สิบหก ทางเลือกใหม่ของผู้ขับขี่ไทยเชฟโรเลต ลูโมร่า สองพันยี่สิบหก เป็นรถยนต์